เอ้ยจัดเลย ดีใจว่าจวมอุ้มบ่ ว่า ฮัลโหล ฮะ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ย ฮัลโหล วันนี้ว่าโจมมาลิ่นนะอีหล่าบ่มื้อนี้ พี่ตู้บ่มามื้อนี้เนาะ
โดย มามันเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกัน มาเบิดได้บ่มีคนเผางัวอีหมีเจ้าวะ วะ ดีใจบ่ ดีใจบ่
ว่าสิมาอยู่มาที่ไหนกันไปตู้ไปตู้รับคิวว่าติ
ว่าสิมายามใดมีตู้มาก่อนโลดติโด
อืม ตู้มาก่อน
เพิ่นมามื้อนั้นนั่นหลังจากที่กันให้คุยโทรศัพท์ตัวแล้วนะ มาอยากได้โทรศัพท์แบบนี้
เอ้ย
ได้โทรศัพท์เมียนเมืองลานเพิ่นว่า เฮ้ยโทรเป็นอยู่บ่ผ่านหลังสิบ่ถิ่มโทรศัพท์บ่เนาะ
เพิ่นเห็นในโทรศัพท์ได้มันน่ะเนาะ
แม่นเพิ่นเทียนกันโทรหาโตเด้
ป้าจอยโทรไป ป้าจอยโทรไปแล้วเปิดลำโพงเพิ่นว่าด่านเพิ่นมาเด้
อ้า พอละ
อืมเปิดเปิด
เอ้ย บ่ บ่มาก็แค่นี้โทรมาว่ะบ่อยากเมืองคลิปลานพ่อมเพิ่นว่ะ
อุ้ยอุ้ย อยากยืนบ่อยากย่างเด้เบ่ย
เฮ้ ย
อยากย่าง
ช่องเฒ่าเพิ่นสิลืมงัวอีมีลานแน่เนาะแล้วโทรศัพท์เนาะว่าสิเบิ่งลานว่าสิหัวเชือกจะอ่อยเลยเนาะ เนาะ ประตูก็ไม่ตู้ก็สิให้กันเรื่อยเนาะ
ได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่บ่
เออ เพราะว่าอันเสียงมาตู้หัวลึบเบิดเลยเลิบเสียงดานอเลยเด้
ว้าย
<laughs> ฟังบ่รู้เรื่องมาแล้วประตูอ่ะเนาะ
อืม
เนาะ
อุ้ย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 
เฮ้ยใช่ดุเฮ้ย
อารมณ์ดียัง
เฮ้ย เฮ้ยบ่
อารมณ์ดีบ่เฮ้ย
หายบ่าวอุ้มเลาะออกนอกไปจะปะมืดจำปะ
อุ้มรอบ่
เลาะบ่ปะเฮ
ไปเย็นนะบ่เย็นนะบ่
้ ย เฮ้ยเฮ้ย บ่ บ่าวเพิ่นมาลิ้นน้ำ ลิ้นนั้นหลานเพิ่นบ่มาเด้อ อ่ะเฮ้ยเฮ็ดเทแวะเยอะนี่
น่ะอาทิตย์เห็นยัง
บ่ ผู้อาทิตย์ปล่อยบ่าวพุ่นนะ
อาทิตย์เห็นยังว่าเห็นบ่
เห็นอยู่บ่ แจ้งแน่
นี่
แจ้งแน่ว่ะนี่มาเด้อ
นี่
เบิ่ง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 แม่เอาเอาแพร่พวดบ้านละบ่าวกันเบิ่ง
อ่ะ
เบิ่ง เบิ่ง ยำลายอีหละแปดเบิ่ง อ่ะ เฮ้ย
จุยจุยจุย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จุยยิ้มบ่ยิ้มบ่
ใช่เด้อใช่
หัวยังหัวยัง
เฮ้ย ให้มาหานี่ ให้อุ้มเจ้านะ บ่
จุย
ให้อุ้มนะไปเบิดอันนี้ไปอุ้มกับไปเบิดอันนี้บ่
อืม
เฮ้ยไปอันนี้ ฮิฮิติฮิฮิติ บ่ ฮิฮิบ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรามารับเอาอีหลาไปไปเลี้ยงงัวจักเลยบ่มารับอีหลาไปเกี่ยวข้าวจักเลย
ไปป่ะไปป่ะ
บ่
ไปน้ำตู้ป่ะ เออเห็นงาน
อืม
เป็นได้จังเลย อุ้ยอุ้ยยังนี่
เบิ่งแม่เสร็จปากให้กันเบิ่ง
ไป
ยังหมุนเขาแน่นั่น มาละ
ไปค่ะ
เออ มา อ่ะสะอ่ะ
เอ้ย
อ่ะ วายเฮ้ย เฮ้ย
ไปบ่ไปนอนนาน้ำตู้ไปบ่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอีหล่าอีหล่ากอดพายุนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้า เอ้ย กอดพายุนี่ว้า
อืม
เห็ดกอดให้น่ะเอ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ว้า เอ้ย เอ้ย
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ่อยากอยู่นำบ่หรือว่าจังใดหึ
ฮัลโหล หืม
หึ หึ
สิหายว่าบัดนี้ สิหายว่าบัดนี้นะ บ่ละ อีหล่าสิหายว่า เฮ้ยบ่ให้แม่อุ้มมาสาแม่อุ้มมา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 
อุ้ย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 
เมื่อนะบ่าวบ่ เมื่อหาแม่ตู้บ่ ไป
อืม
เมื่อนะบ่าวไป มาหาแม่ตู้เตี้ยเลย เด้อ เด้อ ยันแม่ไปใส่ กำมือไว้แน่นแท้ เฮ้ย เนียมยัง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 
อืม
อีหลานเนียมยัง บอก อีหลานเนียมยังดุ หึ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 งานเสียงรถไถบ่
เอิ้นอาทิตย์มาพี่
นะ
อาทิตย์นี่ยังอ่ะนะ
อาทิตย์ปล่อยว่าว เฮ็ดเองบ่อาทิตย์นะ
เมืองนู้บ่าวอาทิตย์
จะขึ้นลอกเมืองนาไปนั่นนะ ขึ้นลอกนาปันนะ มาดอก เนาะ อืม อืม
ไหน
อืม ได้แล้ว ไป
ใจ ยังยังนะ ยังยังหรือยัง หืม
เป็นห้อนโฮมเลยเลยพาไปเลาะนะอ้าวสินอนอีกบ่
ทำมา
เฮ็ดขมำอยู่ดิบ่
อือ
เอ้ย
ง่ายอารมณ์ดีเด้อ
เฮ็ดจะม่ำอยู่ดิบ่ มักเลยหะเนาะหมูอุ้มไปซั่นหะเนาะ ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่า เมื่อน้ำได้จะไปจะไปเมื่อแล้วบ่โจมจะไป
อืม
เด้อ ไปหาไปดูเลย ไป
ไปบ่ไป
เด้อ
หาตู้บ่ฮะ
ไปหาไปดูเลย
ไม่อยากไปหาแล้วไม่ตู้ไม่ตู้เดี๋ยวมาเนาะ
เดี๋ยวเรามาหาเองติ
อืม
ปวดขาเพิ่น
เป็นอย่างย่างบ่
อยากยืนได้นะอยากยืน เฮ็ดหยังก็เลยก็แล้วอยู่ดิว่าเจ้าเฮ็ดหยังอะน่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเด้อ ว่าโจมาแต่ซื้อน้ำมัน ตัดเข่าอ่ะ
นี่
คำแล้วมื้อนี้บ่ได้ตัดแล้วว่าแวะหาลานนี่วะลูก ลืมแล้วมื้อนี้เนาะลืมเกี่ยวเข่าแล้วมื้อนี้เนาะ เอาเด้อ
เฮ้ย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 
เออดิ แม่นบ่เฮ้ยแม่นบ่ พาสมาเอาแท้
นะ
เนาะ เอาผลสิตกบ่
อ๋อ ย่านฝนตกนั่นจังว่าบ่บ่ได้เกี่ยวเลยเหมือน
บ่
ไม่ไม่เกี่ยว
เฮ้ย มาหาจำม่ำตัวนี้บ่ได้เกี่ยวเข้าช้ำบ่บ่
หอมแก้มเนาะ
แม่นบ่ เอ้ยเฮ็ดเงียงแข็งอยู่
ไม่ได้หอมแก้มหลายมือนะ
สิมามื้อไหร่ก็บ่แพ้ไปตู้ติ
อืม ตู้มา
บ่
มาแต่เช้าแต่เช้า เพื่อไปหน้าไปตู้ติดรถแดง
บ่ ไปตู้ติดติดรถหนีเลยบ่ติดรถป้าบ่โจมเลยบ่ลูกบ่ตู้บ่ตู้ก็ไม่ตู้บ่
อืม
เฮ้ยบ่
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไปหน้าชิบ่แย่งกันเอาวะดิวะไว้ก็ว่าอยากเกี่ยวเข่ายักดิวะ
ง่ายดีเฮ้ย
เออ บ่
เข้าไปส่วงเนาะมันคายเนาะ เหี่ยวเข่าก่อนไป
เฮ้ย
มันคายช่วง
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
ละ
บ่
เอา โอ
เฮ้ย้
ย
ห่อนบ่ห่อนบ่มาแม่วีให้ เฮ้ยอยู่ในเฮือนกะเปิดพัดลมมืดมือ
ฮ้อนแต่บ่ได้แดดแห้งแต่ทำว่าฮ้อนเนาะ
อืม แต่มันหังคือห่อนเนาะมึงแน่เสือจะเปียก บ่คือเห็ดเครื่องเงียงแท้ บ่
คนอารมณ์ดีสิดอกเฮ็ดได้ใดก็ได้สิดอก
บ่ เฮ้ย
คนอารมณ์ดีเนาะ
เฮ้ยสิได้มือนั่นกะชื่อจนชื่ออันคาดแอววะ
อืม
อุ้มพวดบ่าบ่ไหว แบบเพิ่นดิ้นแบบเต้นดองดองดองเพิ่นตื่นไพ่แสงสีเลย
โอ้ อุ้ย
ตื่นอันนาอันไอ้ยังอันเขาขี่อันสไลเลอร์แล้วเขาติดไพ่แบบเป็นรูปลาวรูปหยังหั่นเด้
บัดนี้ ว่า เออ ม่วนเฉยเด้อเนาะบ่ได้ให้ได้บ่
ถ่ายไอทิศดินอันสไลเลอร์เพิ่นกะฮู้เสแอกเสอ่อยอันกับหลอกไพ่น่ะ
อืม ม่วนเฉยบัดนี้
บ่
เห็นไพ่แสงสีม่วน
คนในช่างมักไพ่แสงสีแท้ดิบ่ บ่ใหญ่มาสิบ่ตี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 อยู่ยักดิบ่ บ่
<laughs> ไปดิมหาสไลเดอร์บ่ใหญ่สักหน่อยก่อนเนาะ
บ่ ใหญ่ชิงหน่อยอาทิตย์จนขี้ข้านไปนำแหล้วนี่บ่ บ่โล
<laughs> ใหญ่สักหน่อยจังดินมาสไลเดอร์เนาะ
หน่อยโทรหาแต่พ่อบ่เอ้ยอยากดินเด้อได้อันนี้บ่บ่โล
อืม
บ่ เฮ้ย
เห็นบ่น้ำของนะฮะเห็นบ่น้ำของ มันพาไปเบิ่งซักมืดทันที
มันมันมืดแหละไปฮอดกะซ้ำๆนี่ไปละเออ
อืม
คำกว่านี้หน่อยนึงเนาะ
อืม
ว้ายเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็ดคอเงียงไงแท้จริงๆข้อเพิ่นแข็งนะได้จริงๆมวดเพิ่น
อยากนอนบ่ <laughs>
มวดเพิ่นอันนี้นั่น เออ มวดบ่นี่นะว่า
เฮ้ย ยังไง หึ
มวดบ่นี่นะ
เฮ้ย
สิเป็นชาวข้อเงียงบ่ บ่
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ย มึงไงเพิ่นอยากยืนนะ เหยียดจนว่าบัดดิดบัดเดดเพิ่น
เฮ้ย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 
เบิ่งแม่เช็ดให้
ไหน
แม่เช็ดให้
คุณอาทิตย์สร้างเหตุงานน่ะ
ผู้ผู้อาทิตย์อาทิตย์ปล่อยว่าวผู้ผู้ผู้
ในเบา
เบิ่งแม่อาทิตย์ปล่อยว่าวผู้ผู้ผู้เล่นว่าวผู้ละ
ในเบาอาทิตย์บ่
เอ็ดบางเหยียบพ่อนเข่าเพิ่นนะฮะ บางเหยียบพ่อนเข่าเพิ่นเด้อเนาะ
อืม
เคยถ้าเราควรเข่าแล้วพากันปล่อยว่าวแล้วเนาะลุงเนาะ เฮ้ยบ่ ห่าน อีหลาก็ไปเล่นน้ำอ้ายไป ไป
อุ้ย
ผู้ไปเล่นน้ำอ้ายทิศผู้เลย
<laughs> อ้าวยังให้ร้องเพลงบ่น ร้องเพลงบ่น
หายบ่ดื้อยังอันนี้ บ่
ม่วนว่าพอบุญร้องเพลงกับก้าวให้ฟัง
บ่
ม่วนบ่ หึ
ร้องเพลงให้ละบ่าวพังบ่
กาบกาบกาบนะ
โอ้กับกะบ่ ร้องเพลงกับกะให้ละบ่าวโจมพังบ่ เอ้
ใช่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 ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
ย เอ้ ยอีหล่าฮ้อนบ่ บ่ อีหล่าฮ้อนบ่ลูก
ฮ้อนบ่ละ
ปึ๊บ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  แหวย เฮ้ย
เลย
เฮ้ย มันก็เย็นช้ำนี่แหละลูกเอ้ยอยู่ข้างล่าง กี่รอห้องเลย
ที่ท้องนะ เฮ้ย
อื้อ
เฮ้ย
อื้อ
เฮ้ย
อื้อบ่ แม่งจีรอกับนกกระจาบห้องแล้วอยู่เฮือนเฮาน่ะ
ว้าย อารมณ์ดีแท้อันนี้
ตอนนี้ตื่นนอนใหม่อะ
อืมอืม
ว่ะ
อืม
ชีชีดีก็นี่ต้องให้ย่างว่ะ
อะย่างกันย่าง
โอ้ย ว่ะ
ย่างปะ
ชีให้อารมณ์ดีก็นี่ต้องเดินบ่ลูกว่ะ
ไปทางไหนไปทางไหน
ว่ะ ว่ะคุณบ่
หึพี่อยู่ไปทางไหน
ไปเก็บผ้าให้อาทองบ่
หึ
ว่ะ เออเออ
อืม
เออว่ะ
อืม
เฮ้ยว่ะ
อืม
ได้หืนเด้
อุ้ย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 ้
หืนเด เฮ็ดจะมั่มอยู่ดีเด้บ่ บ่ลูก ว่ะ
กูได้อ้าวอยู่
เฮ้ย เฮ้ยใช่เมืองเด้อเมืองเด้อผู้อาทิตย์ปล่อยว่าวผู้แนมแนมผู้ แนมผู้
อืม
บ่ เฮ้
ตึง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 
ย บ่ลูก
ได้ไหน
เฮ็ดเงียงยังแข็งอยู่แท้ มวดเพิ่นเนาะนี่ว่า ว่า เอ้ย คือเห็ดคอเงียงเห็ดข้อตรงๆแน่ ฮะฮะฮะ
ฉันง่วงนอนหรือเปล่าหึ
ฮะ ฮะฮะฮะ บ่ เอ้ย
ตึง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 บ่เป็นตัวเห็ดจีบ่จึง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 จีบ่ เว้ย
บ่แม่นบ่มีตู้เห็ดอะไรมีตู้เห็ด จ้าจึงจึงจ้าจึงจึงว่ะ
จึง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 สิ
ว่ะ มีตู้ต้องจ้าจึงจึงจ้าจึงจึงว่ะ ว่ะ
จะอือ
เอ้ย
ตีตีตี
บ่อื่นนี่ก็ฉีดขาจุ๊บบ่อื่น
สีขาพี่บ่
เย็นแล้ว
ไม่ได้สีก้นบ่เฮ้ย
ฉีดวัคซีนอีกบ่อื่นนี่
เออเจ็บเลยเนาะด่าเนาะ
ว่ะ เอ้ย ว่ะ
เนี่ยเจ็บเด้เลย
บ่
ที่บ่ให้บ่หึ
อืมอืมอืมหุ่นเด้หุ่นเด้ยิกแก้มให้ป้าลุงก่อนยิกแก้มเทนป้าลุงก่อนหุ่นเด้ บ่ เฮ็ดยังไงดิ้นน้ำลายบ่นะ
จึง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 
ดิ้นน้ำลายบ่แล้วบ่ เบิ่งแม่เช็ดให้ แม่เช็ดให้
อือ
ว่า
อ่ะใช่ปะได้ยังยัง
ว่า
ยังปะ ยัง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 
บางทีอารมณ์ดีอมกับปั้นกับหัวเอ็ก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 ว่ะ
จึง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 
ว่า
จึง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 
ว่า มื้อนี้บ่ได้ยังบ่ได้อมบ่กับปั้นมื้อนี้บ่ว่า ดูแต่นิ้วโป้งบ่ ว่า ว่า
กินนุ่มอิ่มแล้วจ้ะบูอม
มาละ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
อาทิตย์นั้นแล่นเบาฮอดบ่มีลมกันแล่นเบา
<laughs> มันก็บ่ขึ้นเลยดิ
บ่ขึ้นเลยเนาะ
เนาะไอทิศนี่เนาะ นั่งตีตีตีแบตแบบนี้เนาะบ่มีลมแบบนี้เนาะ เอาลงเนาะ เอ้ย อ่ะอ่ะอ่ะง่วงอีกแล้วบ่นี่ง่วงอีกแล้วบ่นี่
ยิ้มยิ้ม
อ่ะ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 
ยิ้ม ยิ้มยิ้ม
ยิ้มเนี่ยกว่า เฮ็ดอึมครึมอยู่แท้ๆบ่ เฮ็ดอึมครึมอยู่ดี ยิ้มให้ป้าลุงเมืองแน่ เอ้ย บ่ บ่ลูก ยิ้มให้มึงดีกว่านี่บ่ เฮ้ย
เฮ้ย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 
ขาเพิ่น อยากยืนนะ อยากคะเนี่ยคะเนี่ย
อยากย่างอีกแล้วก็ย่างเลย
ลงดินขี้ดินร่อนสับไป ไป ไปเก่งกับไป
ก็พออยากลงนะฮะ
บ่
ยานจึกจึกเนี่ยกันทางบ่ย่างเนาะ
อังกุ้ยติ
น้ำบ่ย่างอยาก
บ่
จึกจึกจึกเลย
ให้บ่ ให้บ่นี่นะบ่ เฮ้ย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  ปีหน้าแล่นต่อเพื่องแน่ปีหน้านี่แล่นบ่าวคือไอาทิตย์แน่ปีหน้านี่
เนี่ยทำคนอาทิตย์แน่ที่
บ่หลอดก๊อกก๊อกบ่ บ่หลอดแน่เนาะปีหน้าเนาะ มาจิกเด้เนาะ เนาะ
เฮ้ย
บ่หลอด เฮ้ย เฮ้ย
บอกอาทิตย์เด้อ มันมีลมอาทิตย์จ้ะ
บอกอาทิตย์มันมีลมบ่ต้องแล่นมันเมื่อยใช่ไปบอกอ้ายไปอ้ายบริจักแล้วฮะ แล่นสิเป็นลมแล้วฮะแล่นบ่าวฮะ เนาะ เอ้ยน้ำได้เหยเยอะดูข่อยเบิ่ง คันคันเหงือกจังบ่ แขวสิโป่งแล้วจักนี่ บ่ แขวสิโป่งแล้วจักหรอกะดิเอ้ย
จักเดือนนี่ ที่ว่าแขวโป่งนี่
จัก
ปีนึงคุณบ่
จ่อยก็บ่เคยดียังลูกอ่ะ อ่ะบ่
โป่งก็กัดกัดเลยเนาะกัดขนนมไหมเนาะ
แม่น
เลยเนาะ
แต่นี่ก็ยังครบแม่น อ่ะ
จึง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 
เอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะน่ะคือบ่โจมบ่ลื่นคือไม่ตู้นี่ บ่ เอ้ยเอ้ยอุ้ยเจ้าจะบ่คือหรอกอันนี้เป็ดโพดอันนี้บ่หรอก
พ่อบุญ
บ่ คิ้วใหญ่คือพ่อบุญบ่ บ่
พ่อบุญร้องเพลงให้ม่วนบ่นาง
บ่
กาบกาบกาบ
เฮ้ย เอ้ย
ดีน้ำนองนี่ว่าอาทิตย์ ดินแต่บ่าวนะ
บ่ติ บ่
ดึงตึงตึงเลย
ตอนแรกคุณอาทิตย์เต้นกับกาบให้มือเอ้าแม่ว่าสิเช็ดให้บัดครัว
ติดนอนนำบ่
นอนน้ำเบื่อผ้า ไอติดนอนน้ำเบื่อผ้าไอติดย่านผีไอติดใหญ่แล้วก็ยังย่านผีอยู่เนาะ
ดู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 
บ่ละ
ตึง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 
อุ้ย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 
ตึงตึง
มึงแน่นกกระจาบมันจะขี่ใช่เลยนะ
นะ
มึงแน่นกกระจาบเต็มนางคาเฮือนเฮาหนึง
อืม
บ่
ใช่ใช่
เฮ้ย ขึ้น ฮะ ใช่ใช่จะไปดินน้ำไอทิดบ่
เอาอาทิตย์ดู อาทิตย์อาทิตย์จ้ะ อาทิตย์นั่น
อาทิตย์ป่วยว่าวน้ำมันถิ่มกันไกลแม่เจ้าแล้วแม่เจ้าหายได้ <laughs> เอ๊ะอ่ะอาทิตย์ดิ่นกันไกลหูไปตัดสายว่าวบ่
ข้างหลังเพื่อนเพิ่น
อืม บ่ลงช้ำติพูน่ะข้างแตงแยงอยู่
ตึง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 
ต้องมีรถเข็นเข็นเนาะเข็นลบไปลบมา
มีเดิน นะ
บ่ล บ่ ขี่บ่ล้อขี่บ่ล้อชุกล้อให้ขี่นี่ บ่ขี่บ่ล้อขี่บ่ล้อตีนเดียวแม่จ้อยนะ บ่ ขี่ล้อเนาะ เนาะชุกลบไปลบมาอย่างนี้เนาะขี่บ่เฮ้ย เอ้ยก็ ช่างเด้เฮ็ดคำ ขมำอยู่นี่ เละกระตุกอยู่นี่บ่
<laughs> สิว่าหยังนี่ สิว่าหยัง
สะแหละ สะแหละอำนายเฮย เอ้ย บ่ บ่ นอนกะโกนบ่สะแหละ คือพ่อบุญเลยบ่
สิว่าเนาะ เครียดให้แม่จ้อยได้นี่บ่สะเลนี่เนาะ เครียดบ่
อุ้ยเครียดแม่บ่เครียดแม่บ่ อืม
นี่
อิงฟ้าจ้ะ อิงฟ้า ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยถึกใจบ่ถึกใจบ่ ถึกใจบ่ เศร้าแหละเดียวนั่นเลยก็ตรวจอยู่เลย บ่เศร้าแหละ
เฮ้ย สิห้องนี่เลย
เศร้าแหละวันหน้า
ตึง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 
ลูกพ่อวุ้นบ้านป่า บ่ซ้ำสิกินเห็ดนะ พ่อก็อยู่ป่า ลูกก็อยู่นาว่ะ <laughs> บ่ บ่ เสลวันหน้าบ่ บ่ ลูกบ่าวบุญบ้านป่าบ่ โอ้ยอย่าเว้าข่อยหลายบ่ลูกบ่ โดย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  อืมจัดเพิ่น
อุ้ย
จัดเพิ่นแล้วอันนี้บ่ อุ้ยคือเห็ดข้อเงียงแท้ ว่ะ อุ้ย เอ้ยจัดเพิ่นแหละ ว่ะ
ตึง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 
เอาเจือน
มาเจือนมาเจือน
เอาเจือนมาเฮือนมาจาน อันเพิ่นจามนี่คือ จามตลอด เอาละ
ไปไป ฮะ
จมยัง อยากไปหน้าน้ำระบ้าวะ บ่
ไปบ่
บ่ อยากไปหน้าระบ้าวบ่ บ่
ไปบ่ บ่ไปแล้วไปตู้สิขั้นเถอะคัดจุ้ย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 ได้ไปตู้
บ่ ไปเลยไปนอนน้ำในตู้เด้อ ไม่ได้รับได้นอนหรอก
ไปบ่
ไม่ได้รับได้นอนหรอกเจ้าน่ะ
อ่า
ให้บ่หรือยังอันนี้นะจมบ่นี่บ่
อารมณ์ดี
เริ่มดีบ่
อารมณ์ดี
เอ้ย
อืม
แนมมึงอยากขี่บ่ อยากขี่บ่รถบ่โจมบ่ แนม ขี่บ่
ดีป่ะ ดีป่ะ
ขี่บ่
ดึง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  ดึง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 
เอ้ย
บึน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 
เอ้ย สิเอาเพิ่นสิเอาตีนเพิ่นยมยมยมเมียนะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
บึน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  บ่แล้ว บึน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 บ่
บึน
เอ้ย ไห้
เฮ้ย
โอ้ยไม่ตู้คลองแน่เนาะว้ายว่าโจมไปชื่อน้ำมันนี่เฮิงแท้บ่อะไรบ่
ยิงบ่แบนยิงบ่ยิงบ่
<laughs>
ยิงบ่
ยังบ่มีเขียวอ่ะ จะบ่เกี่ยวหรอกบ่ลูกอ่ะ ยืนก็ไปผ้าหลายเทื่ออะไรเชียว
บ่
บ่ บ่
สิพา ให้บ่จังว่า เบิ่งยิงแว่นเบิ่งดิ ให้จักจังอีพาจังให้ยิงแว่น
บ่ บ่
หึ
อังก็ อังก็ยังอันนี้
ก้อย
บ่ อังก็อังก็บอกให้ว่าโจมาหาเรื่อยๆบ่ บ่
โอ้ยโอ้ย
บ่ลูก บ่ เอ้ย บ่
นี่
เอ้
นี่
ย
นี่
นั่น นั่น
อืม
นั่น
นี่ นี่
ไถ ไถ อุ้ย ปุ้งนี่ หอมปุ้งนี่
ไหน อารมณ์ดีแท้
อู้ เอ้ยจัดเถินแน่นี่ ว่า จมยังอันนี้นะ จมยังชะแหละ จมยังชะแหละ ว่า ชะแหละอยากไปน้ำดาวว่าว่า อยากไปบ่ บ่ เออโอ้อยากไปหน้าบ่ บ่ อ๋อดิ จักมือก็เด้อนะให้พ่อพาไปอีกเด้อ เด้อ เด้อ เบิ่งดูเบิ่ง จักมือก็เด้อเด้อ เด้อ โอ้ยไปไปยังยังเฮ็ดให้เขาไม่ตู้ก็ก็พอตู้เคิกเกี่ยวข้าวซ้ำจะไปนะ เคิกซ้ำ เมื่อมาสิเกี่ยวข้าวหลายๆเคิกวัดเถียงเลยว่ะ <laughs> ให้หาไปตู้บ่ให้หาไปตู้บ่บ่บอกตู้ไว้บอกตู้ไว้ตู้เอ้ยมาหาเขาเลิกบื้ออื่นอย่าไปไป เออเอาบอกแล้วบอกแล้ว ตู้เอ้ยมาหาคอยเด้อจ้ะ บอกตู้ไว้
ใช่ใช่ใช่
สิเชยให้แล้วบาด หัวไหลมาสิเชยให้แล้วบาดดีวะ เอ้ยโอเคจ้ะ แม่สิจบคลิปเพียงชำนี้ก่อนเด้อจ้ะเลยเด้อ โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
เพิ่นให้เพิ่นดินก็ละว่าเพิ่นก่อนสิจบคลิปเพียงชำนี้ก่อนป้าลุงเอ้ยจ้ะสเลวันหน้าสิจบคลิปอะไรดิอ้าเจ้าให้ ก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยตั้งแต่ต้นจนจบพ่อแม่พี่น้องเลย เออเออบอก เอฟ ซี ได้ไหม ขอบคุณเด้อจ้ะที่เขาเอาเมืองคลิปอีลาจ้ะไป โอ้อีหลาก็ได้อีหลาก็ได้แม่มาห้องเสลแล้ว อีหลาอีหลา ถึกใจบ่ถึกใจบ่อีหลาอีหลาอีหลา โดยโดยไปแล้วกล่าวเข้ามาสบายดีป้าลุง
สบายดีเด้อจ้ะ
เอาสบายดีไหม
สบายดีจ้ะ
โอ้ย